สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ อากาศไม่ต้องพูดถึงนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ ถึงร้อนมากนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ รวมถึงนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์สำคัญให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์นะครับ หรือสิ่งที่จะช่วยนะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ ให้ทุกๆคนปลอดภัยนะครับ ในสถานการณ์ที่เราต้องออกไปข้างนอกนะครับ เพราะมีเกณฑ์ที่จะสุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องไปพบไปเจอกับใครอีกมากมายนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องเซฟตัวเองนะครับ อย่างไรก็ต้องช่วยๆกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ เวลาที่เราออกไปข้างนอกนะครับ อย่างน้อยจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ดูว่าจุดที่เราไปนะครับ จำนวนคนมากหรือเปล่านะครับ ถ้ามากก็เลี่ยงออกมาก่อนนะครับ หรือย้ายสถานที่นะครับ เช่นเราไปซื้อของมาที่นี่คนเยอะ เราก็ move ไปที่อื่นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปแออัดกันนะจุดตรงนั้น เพราะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ มีโอกาสก็ล้างมือให้บ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยได้ ส่วนท่านใดที่ work from home อยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยข่าววันนี้ก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่อยู่นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในหลักพันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ เซฟตัวเองนะครับ เซฟคนอื่นนะครับ จะได้ลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ อย่างไรก็ขอให้ช่วยๆกันนะครับ คราวนี้กลับมาว่ากันนะครับ ในส่วนของชาวลัคนาต่อไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันก็คือดาวพุธนะครับ คราวนี้เราว่ากันเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาวลัคนานะครับ ราศีกันเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี่นะครับ เป็นของเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นดาวพุธในเดือนกรกฎาคมนะครับ ดาวพุธก็โคจรนะครับ มาอยู่ในมุมนะครับที่เป็นเกษตรนะครับในเรือนการงานนะครับ กัมมะกัมมะก็ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ สอง กรกฎาคมจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ พูดถึงเรื่องงานนี่ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่ดีนะ งานที่เราลุยมานะครับ ตั้งหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับจนมาถึงกรกฎานะครับ เดือนที่พยากรณ์นี้ ถ้าเราลุยมาเต็มที่แล้วมันมีเกณฑ์ครับณปัจจุบันนะครับณเดือนกรกฎาคมตั้งแต่สองกรกฎาคมจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะครับมีเกณฑ์ที่การงานจะประสบความสำเร็จนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับชาวลัคนาราศีกันย์แล้วหลังจากวันที่ยี่สิบนะครับกรกฎาคมนะครับไปจนถึงสี่สิงหานะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับช่วงเวลานั้นก็ยิ่งดีอีกนะครับการงานก็มีโอกาสสำเร็จนะครับเกิดโชคลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หรือแม้แต่คนที่ยังเขาเรียกว่ายังหางานไม่ได้ยังไม่ได้งานนะครับก็จะได้งานณช่วงเวลานั้นนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์สู้ๆนะครับสู้ให้เต็มที่นะครับ การงานเรากำลังจะดีนะครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะยังมาพูดถึงเรื่องต่อไปนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับณปัจจุบันนะครับของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็โคจรนะครับกระดุมพระลาภะ โคจรมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงเวลานี้ก็เป็นอะไรที่ดีใครที่ค้าขายใครที่อะไรช่วงเวลานี้คือเป็นช่วงอะไรที่ ทำมาค้าขึ้นนะครับจะขายอะไรก็ขายได้จะทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับทำให้เราได้ผลตอบแทนหรือรีเทิร์นมาในเรื่องของการเงินในในในมุมที่ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตาณเวลานี้นะครับ แต่ พอมาช่วงปลายปลายเดือนนะครับตั้งแต่ช่วงเขาเรียกว่ายี่สิบกรกฎาคมนะครับไปจนถึงสิบสามสิงหาคมนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะโคจรเข้าเรือนภพวินาศแก่พื้นดวงชะตา นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันนะครับช่วงต้นเดือนนะครับจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยการเงินดีก็จริงคุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับเพราะว่า ปลายเดือนหลังจากวันที่ยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ที่การเงินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะถึงกับมีปัญหาคราวนี้จะดีมีปัญหามากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับของชาวลัคนาราศีกันแต่ละคนนะครับ หากอยากรู้นะครับรีบแอด ไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับเพื่อเช็ครายละเอียดพื้นดวงชะตาคุณอย่างละเอียดนะครับ ลองดูว่าพอเช็คเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรเพราะปัจจุบันนี้นะครับ ที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันจันทร์ที่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎายังมีเวลาอีกประมาณสองเดือนเศษนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ รู้ล่วงหน้าว่า เราจะต้องเตรียมหรือ จะต้องพบกับปัญหาอะไรที่เราจะต้องเข้าไปชนอันนั้นคืออุปสรรคของเราอะนะครับเพราะฉะนั้น รู้ไว้ก่อนเราก็จะได้ไม่ต้องไปหนักใจนะช่วงเวลานั้นแล้วก็อย่าลืมบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ มาว่ากันในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ คราวนี้คู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพอรินะครับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้ามองเล้งกว้างๆเลยนะครับก็จะอยู่ไปยาวๆจนถึงนะครับ วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมันจะมีแกปเล็กๆนะครับมุมตอนช่วงปลายๆปีที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังนะครับมาอยู่ในเรือนปุตตะช่วงเวลานั้นก็อาจจะ ผ่อนคลายนิดหน่อยนะครับแต่ช่วงเวลาที่อาจารย์บอกไปนะครับ รวมถึงในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นปัตตนิอรินั่นหมายความว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับกับไม่ว่าจะเป็นคู่รักแฟนหรือว่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงในมุมของคนรักแฟนเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดคุยกันนะครับด้วยความเข้าใจนะครับอย่าเอาอารมณ์มาเหนือเหตุผลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีอุปสรรคมารบกวนจิตใจเราให้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยดีนะอันนี้ก็ต้องอย่างที่อาจารย์บอกมาแล้วหลายๆในมุมมองของการพยากรณ์นะของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยตั้งแต่เดือนปลายเดือนมีนามาเมษามาลองไปฟังย้อนหลังดูนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ยากครับเรา ลุยงานนะครับงานมีช่วงจังหวะที่ดีมากๆในเดือนกรกฎาคมนะครับยึดงานเป็นสรณะแล้วลุยงานให้เต็มที่การเงินมีเกณฑ์ที่ดีนะครับอยู่ช่วงต้นเดือนนะครับไปปลายเดือนก็บริหารจัดการให้ดีนะครับเตรียมความพร้อมไว้นะครับส่วนเรื่องคนรักก็นะครับก็ก็ปิดหูไว้สักข้างนึงนะครับก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายถ้ามีเรื่องมีอะไรเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบหงุดหงิดหัวใจก็ อืม แล้วก็ค่อยๆผ่านไปนะครับก็เอาใจช่วยนะครับชาวลัคนาราศีกันทุกๆท่านนะครับ คราวนี้มามองในมุมของเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันนะช่วงเวลานี้ก็เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของพื้นดวงชะตาที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะมีกำลังนะยังยังไงก็ยังเข้มแข็งอยู่นะช่วงเวลานี้นะครับเพราะ ต้นเดือนดาวประจำตัวก็เขาเรียกว่าโคจรไปอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรนะครับก็ถือว่าดี พอไปปลายเดือนก็ดาวประจำตัวก็โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนะครับแล้วก็เป็นคู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับช่วงกรกฎานี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าสภาพร่างกายดีคราวนี้ร่างกายดีก็อย่าลืมนะ ต่อให้ร่างกายดียังไงจิตใจคุณจะต้องดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาอะไรมากมายก็หาโอกาสถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญบ้างถ้าตอนช่วงนี้โอเคเราไปวัดไม่ได้เราก็ดูว่ามีทำบุญที่ไหนที่เราคิดว่าเออถูกโฉลกกับเราหรือตรงจริตกับเรานะครับเราก็ไปร่วมบุญนะครับจะที่ไหนก็ได้อย่างไรก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะครับแล้วก็ความสบายใจของแต่ละท่านนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆท่านนะครับเขาเรียกว่าโอเค ประสบความสำเร็จในด้านการงานนะครับ การเงินและขอให้โชคดีนะครับ ในเรื่องของความรักทุกๆท่านนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม save ตัวเองนะครับ ก็จะ save คนอื่นไปด้วยนะครับ แล้วก็ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ช่วยๆกันนะครับ เพราะตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเอง หรือพยาบาลเองผู้ช่วยหมอเองก็ดีเนี่ย ทุกๆโรงพยาบาลนะครับ ทุกคนก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ กับคนที่ที่ตอนนี้ที่มีเรื่องเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ย ก็เอาใจช่วยนะครับ ทุกๆฝ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ รวมถึงชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ